คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจําวันที่สิบหก กรกฎาคม2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว33งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่11และบวกด้วยแถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1มีนาคม2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์2566 4บวก9เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก6เป็น29 ก็จะได้เลขดับ9เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1มีนาคม2,566ออก5,2,9ไม่มีในสองตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน03ได้เลขดับ6 6ก็ไม่มีในสองตัวบนนับสองตัวบนเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จอกิ่งนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2,567 5บวก4เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23 23บวก7เป็น30ก็จะได้เลขดับศูนย์ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่9 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1มีนาคม2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์2566 5้าบวกเเป็น14 14ี่บวกหเป็น19 19ก้บเวกหเป็น24 24ิบวกหเป็น30ก็จะได้เลขดับ0เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1มีนาคม2566ออก5้าสองศไม่มีในสองตัวบนดับสองตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน03ได้เลขดับสองสองก็ไม่มีในสองตัวบนดับสองตัวบนเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2,567 4บวก4เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22 22บวก9เป็น31ก็จะได้เลขดับหนึ่งถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่15บวกด้วยแถวที่17และบวกด้วยแถวที่22ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1มีนาคม2,566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์2566 7บวก3เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก0เป็น16 16บวก0เป็น16ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่1มีนาคม2566ออก5 2 6ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบน เป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน0-3ได้เลขดับ8 8ก็ไม่มีในสองตัวบนดับสองตัวบนเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จุดถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับสบวก เเป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก9เป็น37ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปากกลักร้อยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบีย้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบาริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ i อของผมนะครับ ad 9 HLVRU มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR ว o า e คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตัวต่อไป ก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับโดยลาไอดียของผมนะครับ ad d 812 cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้ใคลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บบนปักหลักร้อยบนปักสตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ